มันเป็นธรรมชาติของคนจริงๆ เรามักจะลืมละเลย เหมือนกับเราไม่ได้แคร์คนใกล้ตัว จริงๆรักนะ แต่ว่าชอบคิดว่าแบบไม่เป็นไรหรอก เขาเข้าใจเรา เขารักเรา เขาก็ต้องรอได้ จริงๆแล้วคนรอบตัวเราก็มีความเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นนะ แต่เรามักจะคิดว่าเราเปลี่ยนได้ คนอื่นต้องไม่เปลี่ยนหรอก เขาต้องยังรักเราเหมือนเดิม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะ ถ้าเผื่อว่าเราไม่ใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันเนี่ย ไอ้ความเปลี่ยนแปลงระหว่างความสัมพันธ์ของเรากับคนในบ้าน ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เรื่องราวมากมายในชีวิตของเราเมื่อเราเติบโตขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ความรัก ความสนิทสนม ความเข้าอกเข้าใจกันในครอบครัว บางทีมันเหมือนมันลืมไป มันหายไปบ้าง อันนี้ไม่ได้เลย ต้องคอยมีสตินะ ต้องคอยเตือนตัวเองว่า เนี่ยเราหลงลืมอะไรไปหรือเปล่า กับคนอื่นเนี่ย รักเรามากแค่ไหน
อืม
แต่เขาจะมีขีดจำกัดเสมอค่ะ แต่คนที่รักเราไม่เสื่อมคลาย ไม่มีขีดจำกัด อยู่เฉยๆเขาก็รักเนี่ย นี่คือพ่อแม่จริงๆนะคะ ลองไปนึกดูดีๆ เราหลงลืมไป เรามั่นใจว่ายังไงเขาก็รักเรา ต่อให้เราอาละวาด ต่อให้เราหงุดหงิดใจ เขาก็เข้าใจ เขาก็อดทน และความรักที่เขาให้เราเนี่ย มันไม่มีวันหมด มันมีวันหมดนะคะ มันหมดวันที่เขาตายจากเรานั่นแหละ
ค่ะ
อย่าให้เวลาดีๆในชีวิตเรามันต้องล่องลอยไปกับอะไรก็ไม่รู้ โดยเฉพาะการไปเอาอกเอาใจคนที่เขาไม่ได้รักและไม่ได้สนใจเรา เอาเวลาเหล่านั้นมาให้กับคนที่เขารักเรา และรอเราอยู่ดีกว่า เพราะคนเหล่านี้คือคนที่ให้ความรักกับเรา โดยเฉพาะพ่อแม่ เขาให้ความรักกับเราแบบ ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีขีดจำกัดจริงๆ แล้วบางทีนะคะเวลาเราเหนื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
แค่กลับไปได้เจอพ่อแม่กลับไปนั่งอยู่ข้างๆเขานะคะ ไปไม่ต้องคุยอะไรกันมาก แต่แค่นั่งข้างๆ ได้ไปแหย่กันเล็กๆน้อยๆ บางทีเชื่อไหมคะว่ามันมีกำลังใจขึ้นมาได้ เพราะว่าเราได้เห็นว่านี่แหละ ความรักจริงๆอ่ะอยู่ตรงนี้ แล้วงานวิจัยทางจิตวิทยาบอกไว้ชัดเจนเลยนะคะ ว่า ความสุขในชีวิตมนุษย์เนี่ย ความสุขอันดับหนึ่ง
ค่ะ
คือความสุขในครอบครัวค่ะ ไม่ใช่ความสุขจากการทำงาน
อืม
ไม่ใช่ความสุขจากการมีเงิน ไม่ใช่ความสุขจากการมีเพื่อนดี แต่ความสุขอันดับหนึ่ง คือความสุขในครอบครัวค่ะ